อำนาจของความยึดติดอุปาทาน โดยหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ เราจะปลีกตัวถอนตัวออกมาเสียจากสิ่งทั้งหลายที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้อย่างไร คำตอบก็คือ จะต้องศึกษาว่าอะไรเป็นเหตุให้เราอยากเข้าไปยึดติดสิ่งเหล่านั้น เมื่อรู้ต้นเหตุเราอาจจะตัดการยึดติดเสียได้ กิเลสซึ่งเป็นความยึดถือในสิ่งทั้งปวงนั้น ในพุทธศาสนาเรียกว่าอุปาทานแปลว่าความยึดติดจำแนกเป็น4ประการด้วยกัน 1. กามุปาทานยึดมั่นด้วยความเป็นกามหรือของรักของใคร่ทั่วไป เห็นได้จากการที่คนเราตามธรรมดา มีความคิดพันในสิ่งที่รักที่พอใจว่า จะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส สัญชาตญาณของคนเราย่อมรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลิน หรืออร่อยอร่อยในกามารมณ์4อย่างนี้ ตามหลักธรรมในพุทธศาสนาขยายออกไปเป็น6คือ มีธรรมารมณ์เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง หมายถึงสิ่งที่ผุดขึ้นในใจจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็ได้ เกี่ยวกับวัตถุภายนอกหรือภายในก็ได้ เป็นเพียงความคิดฝันก็ได้ แต่ทำให้เกิดความอร่อยอร่อยเพลิดเพลินทางจิตใจในขณะที่รู้สึก การที่มนุษย์ต้องการทำงานขวนขวายหรือทำอะไรก็ตาม เราอาจจะสืบสวนเรื่องรวมไปแล้วจะพบว่า เขามีความอยากใคร่จะได้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เขาอุตส่าห์เล่าเรียนหรือประกอบอาชีพก็เพื่อให้ได้ผลมาจากอาชีพ แล้วไปจัดหาความสบายในทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มาบำรุงบำเรอตนแม้แต่เรื่องทำบุญอธิษฐานให้ไปสวรรค์ก็มีมูลมาจากความหวังในทางกามารมณ์ทั้งนั้น รวมความแล้วความยุ่งยากปั่นป่วนของโลกทั้งสิ้นมีมูลมาจากกามารมณ์นั่นเอง กามารมณ์มีอำนาจร้ายกาจถึงเพียงนี้ก็เพราะอำนาจของกามุปาทาน คือความยึดมั่นติดมั่นอย่างเหนียวแน่นในกามตัวนี้เอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้เป็นอาปาทานข้อต้น เป็นปัญหาเกี่ยวกับโลกโดยตรง โลกจะวินาศฉิบหายหรือจะเป็นอะไรก็ตามย่อมมีมูลมาจากกามุปาทานนี้โดยเฉพาะ เราควรจะพิจารณาตัวเราเองว่าเรามีความคิดในกามอย่างไร เหนียวแน่นเพียงไร จะเหลือวิสัยที่เราจะละได้จริงๆหรือไม่ ถ้าว่ากันทางคดีโลกแล้ว การติดกามกลับจะเป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวง เพราะจะทำให้เรารักครอบครัว ทั้งยังทำให้ขยันขันแข็งในการแสวงหาทรัพย์หรือชื่อเสียง แต่ถ้ามองกันในแง่ของธรรมะจะรู้สึกว่า เป็นทางมาแห่งความทุกข์ทรมานอันเร้นลับ เพราะฉะนั้นในทางธรรมะการติดกามจึงเป็นสิ่งที่ต้องควบคุม และถึงกับเป็นสิ่งที่จะต้องละกันให้หมดสิ้นในที่สุด จึงจะหมดความทุกข์ทั้งปวงได้ 2. ทิฏฐปาทาน ยึดติดเป็นทิฏฐิหรือความคิดเห็นที่ตนมีอยู่เดิมๆ เป็นสิ่งที่พอจะมองเห็นและเข้าใจได้ไม่ยาก พอเราเกิดมาในโลกเราก็ได้รับการศึกษาอบรมให้เกิดเป็นความคิดเห็นชนิดที่มีไว้สำหรับยึดมั่น ไม่ยอมใครง่ายๆ นี้เรียกว่าทิฏฐิ ลักษณะที่ยึดความคิดความเห็นของตนนี้เป็นไปตามธรรมชาติ เราไม่ติเตียนกันนัก และเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ แต่เป็นโทษภัยที่ร้ายกาจไม่น้อยไปกว่าการยึดติดในของรักของใคร ถ้ายึดติดในความคิดเห็นเดิมๆของตัวอย่างดื้อดึงแล้ว ก็อาจถึงกับจะต้องได้รับความวินาศ เราจึงจำเป็นต้องปรับปรุงทิฏฐิของเราให้ถูกให้ดีให้สูงยิ่งขึ้น คือจากความคิดผิดให้กลายเป็นความเห็นถูกต้อง และยิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงที่สุดชนิดที่รู้อริยสัจได้ที่ได้บรรยายมาแล้ว ทิฏฐิที่เป็นความยึดถือรั้นนั้นมีมูลมาจากหลายทาง แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วมักจะเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณี หรือลัทธิศาสนาเป็นส่วนใหญ่ ทิฏฐิดื้อรั้นเป็นของตัวเองล้วนๆนั้นยังไม่เท่าไหร่ เพราะไม่มากมายเหมือนที่มาจากขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถือกันมาที่ค่อยๆอบรมสะสมกันมากขึ้นมากขึ้น ปัญหานี้ย่อมจะเกิดแก่บุคคลผู้ถือลัทธิศาสนาที่ยังต่ำๆอยู่ ทั้งที่ตนเห็นว่าต่ำหรือผิดก็เปลี่ยนไม่ได้ เพราะเขามักถือเสียว่า บิดามารดาปู่ย่าตายายเคยถือกันมา หรือถ้าไม่มีเหตุผลอะไรสำหรับแก้ตัวขึ้นมาจริงๆก็ว่า เป็นสิ่งที่เคยถือกันมานานนมแล้วเป็นต้น เพราะเหตุนี้เองพระพุทธศาสนาจึงถือว่าทิฏฐินั้นเป็นกิเลสตัวร้ายกาจ เป็นสิ่งที่น่าอันตรายที่สุดอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องพยายามทำอย่างยิ่งให้หมดไป มิฉะนั้นตนก็จะไม่ได้อะไรที่ดีขึ้นเลย 3. ศีลพัตตุปาทาน ยึดติดในวัดปฏิบัติที่มุ่งหมายผิดทาง หมายถึงความถือมั่นในการประพฤติการกระทำที่ปรำปราสืบกันมาอย่างงมงายไร้เหตุผล หรือที่คนนิยมเรียกกันว่าขลังศักดิ์สิทธิ์ คิดกันว่าเป็นสิ่งที่เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้และจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลง คนไทยเราทั่วไปก็มีสิ่งนี้กันไม่น้อยกว่าชนชาติอื่นมีการถือเครื่องรางของขลังเคล็ดลับต่างๆเช่น ตื่นนอนขึ้นมาจะต้องเสกน้ำล้างหน้า จะถ่ายอุจจาระก็ต้องผินหน้าทิศนั้นทิศนี้ จะบริโภคอาหารหรือจะนอนก็ต้องมีเคล็ดมีพิธีเชื่อผีสางเทวดาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นต้น เป็นการปฏิบัติที่ไร้เหตุผลอย่างยิ่งไม่คำนึงถึงเหตุผลคงมีแต่ความยึดถือมั่นตามความยึดถือมั่น ตามตำราบ้างเคยทำมาแล้วไม่ยอมเปลี่ยนแปลงบ้าง แม้วิปัสสนากรรมฐานหรือสมถกรรมฐานอย่างที่กำลังประพฤติปฏิบัติกันอยู่ในเวลานี้ก็ตาม ถ้าเป็นไปด้วยความไม่รู้เหตุผลต้นปลายไม่รู้ความมุ่งหมายอันแท้จริงแล้วก็ต้องเป็นไปด้วยอำนาจของการยึดถือโดยมุ่งหมายผิด เป็นความโง่เขลาชนิดหนึ่งโดยไม่ต้องสงสัย แม้ที่สุดจะรับศีล5ศีล8ศีล10หรือศีลเท่าใดก็ตามถ้ารักษาโดยคิดว่าจะเป็นผู้ขลังผู้วิเศษศักดิ์สิทธิ์ จะมีอำนาจฤทธิเดชอะไรขึ้นมาแล้ว ก็กลายเป็นกิจวัตรที่มุ่งผิดทางทำไปโดยอำนาจศีลพัตตุปาทานนี้ทั้งนั้น โดยไม่ต้องกล่าวถึงการประพฤติแปลกๆของพวกภายนอกพุทธศาสนาก็ได้ ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องระมัดระวังให้มากๆการประพฤติปฏิบัติตามหลักของธรรมะในพุทธศาสนานั้นจะต้องให้ถูกไปตั้งแต่เริ่มมีความคิดความเห็นความพอใจในผลของการทำลายกิเลสไปตั้งแต่ต้นทีเดียว ความประพฤติปฏิบัตินั้นจึงจะไม่เป็นความงมงายที่นอกลู่นอกทางไร้เหตุผลและเสียเวลาปฏิบัติ 4. อัตวาทุปาทาน ความยึดมั่นโดยความเป็นตัวเป็นตน ความยึดมั่นว่าตัวตนนี้เป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งเร้นลับอย่างยิ่งสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดจะรู้สึกว่ามันเป็นตัวตนของมันอยู่ดังนี้เสมอไปอย่างช่วยไม่ได้ เพราะมันเป็นสัญชาตญาณขั้นต้นที่สุดของสิ่งที่มีชีวิต และเป็นมูลฐานของสัญชาตญาณอื่นๆเช่น สัญชาตญาณหาอาหารการกิน สัญชาตญาณการต่อสู้อันตราย หลบหนีอันตรายสัญชาตญาณสืบพันธุ์และอื่นๆอีกมากซึ่งล้วนแต่อาศัยสัญชาตญาณแห่งการรู้สึกยึดถือว่าเป็นตัวมันทั้งนั้น มันต้องยึดว่ามีตัวเราเสียก่อน จึงจะไม่อยากตาย มันจึงอยากหาอาหารมาเลี้ยงร่างกาย อยากต่อสู้เอาตัวรอด หรืออยากจะสืบพันธุ์ของมันไว้ ความยึดถือที่ว่ามีตัวตนนี้มีประจำอยู่ในสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันจะมีชีวิตรอดมาไม่ได้ แต่พร้อมกันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ในการแสวงหาอาหาร ในการต่อสู้ ในการสืบพันธุ์ หรือในการทำอะไรทุกๆอย่าง ฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่ามันเป็นมูลฐานแห่งความทุกข์ทั้งปวงด้วย ข้อนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เป็นใจความโดยสรุปสั้นที่สุดว่า สิ่งต่างๆที่คนมีอุปาทานไปยึดอยู่นั่นแหละเป็นตัวความทุกข์ หรือเป็นมูลเหตุแห่งความทุกข์ หรือร่างกายและจิตใจที่คนเข้าไปยึดถือด้วยอุปาทานนั่นแหละเป็นความทุกข์ อุปาทานข้อนี้เป็นต้นกำเนิดของชีวิตและเป็นต้นกำเนิดของความทุกข์ต่างๆ คำที่ว่าชีวิตคือความทุกข์ ความทุกข์คือชีวิต ท่านก็หมายถึงข้อนี้เอง การที่เรารู้จักมูลกำเนิดของชีวิตและของความทุกข์ น่าจะถือว่าเป็นการรู้ในสิ่งที่ลึกซึ้งที่สุดและรู้ถึงที่สุด เพราะว่าเป็นทางที่เราสามารถกำจัดทุกข์ได้อย่างเด็ดขาด ข้อนี้อยากจะอวดด้วยว่าเป็นวิชาความรู้เฉพาะของพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่อาจพบได้ในศาสนาอื่นที่มีอยู่ในโลกนี้เลย เกี่ยวกับอุปาทานวิธีปฏิบัติให้ประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นั้น จะต้องอาศัยการรู้จักตัวความยึดติดโดยเฉพาะ อัตวาทุปาทานให้มากเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามันเป็นมูลฐานของชีวิต เป็นสิ่งที่มีขึ้นเอง เป็นเอง ประจำอยู่เสร็จแล้วในตัว โดยไม่ต้องมีใครมาสอนอะไรกันอีก ขอสรุปความว่า อุปาทานทั้งสี่นี้เป็นปัญหาอันเดียวที่พุทธบริษัทหรือผู้ประสงค์จะรู้จักตัวพุทธศาสนา จะต้องเข้าใจให้ได้ เพราะว่าวัตถุประสงค์ของการรักษาพรหมจรรย์ในพุทธศาสนานี้ก็ทำเพื่อให้จิตหลุดพ้นจากความยึดมั่นที่ผิดๆนี้ ท่านทั้งหลายจะได้พบคำกล่าวเช่นนี้ในท้ายบาลีทุกๆสูตรที่กล่าวถึงการบรรลุธรรมของพระอรหันต์ ซึ่งในที่นั้นจะมีคำว่า จิตหลุดพ้นจากอุปาทานแล้วก็จบกัน เพราะว่าเมื่อจิตหลุดพ้นจากความยึดมั่นแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่จะมาผูกคล้องจิตใจนั้นตกเป็นทาสของโลกหรือเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เรื่องจึงจบสิ้นหรือกลายเป็นโลกุตระ คือพ้นโลก เหตุฉะนั้นการหลุดพ้นจากการยึดมั่นที่ผิดๆจึงเป็นใจความสำคัญที่สุดของพุทธศาสนา